อันนี้ดูนะเบชันนะดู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 นะ นี่ดูนะแต่เดี๋ยว
ไม่ถึง ไม่ถึง
ดูนะ มุกทิ้งเพอเธอฟิสี่ ไม่เอา หมวกตำรวจถึงแล้ว
เออ
ไปเพิ่งซื้อมาเดียว
ไหนตอบเบดิไอริน ตอบเบดิ ตอบเร็ว ตอบ
ไม่เจ็บหรอกของเบไอ้นี่อยู่
ไอรินตอบดิตอบดิตอบ
จับไม่ได้
ตอบเร็ว
ตำรวจมันสีเหลืองเหรอ จิ้มปากเลย ไม่ให้เล่นเลยนะถ้าจิ้มปาก
เออไม่ต้องอ่ะพอ